มาจากโรงเรียนไหน อันไหนน้ำให้พ่อ มา โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะ เดี๋ยวจารย์สุขจะลาบนกเมนูแซ่บๆ วันนี้นะครับผม เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงนะครับผม ไปครับ ได้เมนูเด็ดพี่น้องเอ้ย ว่าสิลาบนกเลยมื้อนี้เนาะ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวเนาะ โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตย่างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ย่างให้มันสุกๆ แล้วก็มาสับเนาะ โอ้ เป็นตาแซ่บนะครับผม ย่างสุกแล้วก็สับเนาะ อ๋อ นี่ครับ เดี๋ยวมาดู ถ้าเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงครับ แซ่บๆ อาหารแบบบ้านๆ เลยครับผม แบบนี้สุดยอดแน่นอน เอาครับ
โอเค โอเค โอเค
โอ้ หอมแท้วะ มันขนาด สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีจัง
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยด้วย โอ้ นักเรียน นักเรียนนี่ครับ ทางนี้ก็เดี๋ยวจะกำลังย่างอยู่นะพี่น้อง แล้วเอาให้สุกดีๆ เนาะ นี่เพิ่นจะค้าง แม่ก็ค้างหม้อนึ่งไว้นึ่งข้าวเนาะ เราต้อง เดี๋ยวจารย์สุขจะเตรียมทำเมนูอีกที โอเคครับ มาครับ เดี๋ยวสับก่อน โอเค หลังจากสับเสร็จก็ต้องมาตำอีกนะครับผม สูตรจารย์สุขเนี่ย ต้องตำก่อนครับผม ให้กระดูกมันแตกละเอียดเลยครับผม มันจะกินง่ายและก็แซ่บครับผม อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวขอตำก่อน โอเคครับผม หลังจากเราย่างสับเสร็จเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวจารย์สุขก็จะมาปรุงครับ ลาบนกครับผม วัตถุดิบ พริกป่น เผ็ด ไม่ต้องเผ็ดหลายเนาะ
ครับ
ช้อนหนึ่ง พริกป่น ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว เด็กๆ นี่พี่น้อง ทู ชูนี้เบาๆ ครับ ชู โอ้โห หนักเกิน หนักเกิน
เนี่ยขนมพอมันเหลืออันหนึ่งหมดแล้วตอนนี้
นี่ครับ ขาดไม่ได้ น้ำปลาร้าต้ม นี่ครับ น้ำปลาร้า เดี๋ยวน้ำปลาค่อยใส่อีกทีหนึ่งครับผม เดี๋ยวค่อยชิมก่อนปรุง ตาแซ่บแท้เนาะ น่าจะได้ที่แล้ว หอมผักชีครับ หอมผักชีใส่ลงไป เดี๋ยวลองชิมมันก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาว่ารสชาติเป็นยังไง โอเคครับ เรียบร้อย มาครับผม เมนูลาบนกผมนี่ ข้าวเหนียว ร้อนๆ นี่เนาะ
จ้า ขอบคุณจ้า
กินข้าวกับครอบครัว เมนูมื้อเย็น ผักแอม โอ้ ถั่วงามฮะ อันนี้หอยเดือ อันนี้คือหอยเดือนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จิ้มแจ่วมะกอก
ไอ้แพ้มันก็บ่ท่าน้องสะแพ